หลังจากใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ กับระยะทางกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้ข้าวสารก็เดินทางจากดินแดนถิ่นแถบอีสานนะคะ มุ่งตรงลงสู่ภาคใต้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และที่นี่นะคะน่าจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของข้าวค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเส้นทางของข้าวสารจะกลายเป็นข้าวสวยร้อนๆให้คนได้กินกันนั้น จะมีเส้นทางเป็นมาอย่างไรค่ะทั้งๆที่ภาคใต้นะคะทำการปลูกข้าวกันมาเนิ่นนานนะคะ แต่ว่าทำไมคนที่นี่ต้องซื้อข้าวสารกินด้วยค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อครับสวัสดีครับ
ขอบเขตพื้นที่ที่เฮียแอร์ต้องรับผิดชอบในการกระจายสินค้าข้าวตรงนี้ค่ะ ครอบคลุมสักกี่จังหวัดคะ
เอ่อครอบคลุมอยู่ห้าจังหวัด ก็ประกอบด้วยยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลา และก็สตูล
เหรอคะ
ครับ
อืม
คือ
ทำไมคนในภาคใต้เฉพาะแค่ห้าจังหวัดถึงได้บริโภคข้าวหอมมะลิ
ครับ คือสาเหตุหลักก็คือทางภาคใต้เราเนี่ย
อืม
มันมีแต่ข้าวที่มีคุณภาพต่ำคือข้าวแข็ง
อืม ค่ะ
ไม่สามารถผลิตข้าวคุณภาพดีได้
อ๋อค่ะ
พอดีเขาได้กินข้าวหอมซึ่งเป็นของทางภาคอีสานแล้วส่วนใหญ่เขาจะติดใจมากกว่า
ค่ะ เฮียแอดเป็นพ่อค้าข้าวรายใหญ่ค้าขายข้าวหอมมะลิครอบคลุมพื้นที่ ห้า จังหวัดภาคใต้มากว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ข้าวหอมมะลิที่เฮียแอดสั่งซื้อมานั้นส่วนหนึ่งก็ขายในพื้นที่ ห้า จังหวัดภาคใต้ค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นก็ขายให้กับชาวมาเลเซียที่ข้ามด่านชายแดนไม่ว่าจะเป็นด่านปาดังเบซาหรือว่าด่านสะเดามาซื้อหาไปรับประทานค่ะเนื่องจากกฎหมายของมาเลเซียยังไม่เปิดโอกาสให้ประเทศไทยนั้นได้เข้าไปทำตลาดข้าวได้นะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณด่านชายแดนของไทยก็จะมีร้านค้าข้าว แล้วก็มีคนมาเลเซียมาซื้อข้าวไทยเป็นถุงเป็นกิโลกรัมกลับไปกินที่บ้านค่ะ เดือนเดือนนึงเนี่ยเรารับข้าวจากทางอีสานเนี่ยมาขายยังภาคใต้ห้าจังหวัดเนี่ยสักเท่าไหร่
ซึ่งถ้ารวมแล้วคิดว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะซื้อกับบริษัทประมาณห้าสิบกว่าเทรลเลอร์ต่อเทรลเลอร์หนึ่งก็สองหมื่นเก้าพันกิโล
เฮียแอดคะเมื่อเรารับซื้อข้าวอะค่ะมาถึงที่หาดใหญ่เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
วิธีการกระจายสินค้าข้าวทำกันยังไงคะ
คือในส่วนของหาดใหญ่
ค่ะ
เราก็จะมีศูนย์กระจายสินค้าของเราอยู่แล้ว
อา
ซึ่งร้านรุ่งโรจน์ค้าข้าวเฮียยงอ่ะเขาเป็นคนรับผิดชอบเขาจะเป็นคนกระจายสินค้าไปตามร้านค้าย่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตามมินิมาร์ทหรือว่าตามโรงแรมร้านอาหารต่างๆ
อืม เส้นทางการค้าข้าวใน ห้า จังหวัดภาคใต้นะคะ ก็เริ่มจากการสั่งซื้อข้าวจากภาคอีสาน โดยพ่อค้ารายใหญ่อย่างเฮียแอดเป็นต้น จากนั้นเฮียแอดก็จะกระจายสินค้าส่งข้าวสู่พื้นที่ค่ะ พี่คะพี่เอาข้าวไปไหนคะ
ส่งลูกค้าครับ
ไปด้วยคนนะ
ครับ
จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่ารถที่ขนข้าวไปให้ลูกค้านะคะ ก็จะขนข้าวไปยังหลายๆส่วนนะคะ ในอำเภอหาดใหญ่ค่ะ ไปตั้งแต่ตลาดสดตลาดติดแอร์นะคะ ร้านค้ารายใหญ่รายกลางรายย่อยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเดินทางไปทั่วทุกที่เลยก็ว่าได้ค่ะร้านนี้นี่ขายข้าวมีข้าวเยอะมากเลยค่ะ ข้าวหน้าตาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสรรพคุณไม่เหมือนกันค่ะ ไล่ดูได้เลย หอมเหลืองตราฉัตรงานแต่งงานบวชงานวัดหุงถนัดมือ เก่าราดแกงก็ได้ ไว้ผัดก็เยี่ยม อันนั้นชัยนาทแข็งนอกแต่อิ่มนานค่ะ อันนั้นเด็ดมากเลยค่ะ หอมจันทร์กินมันติดเหงือกกินไม่เลือกเหลือแต่เหงือกฟันไม่มี <laughs> อันนี้อ่านไม่ออก
นะโมพุทธายะครับ
<laughs> นะโมพุทธายะ พี่ว่ากินแล้วนะโมพุทธายะ
เล่นของเล่น
ข้าวเล่นของ พี่แล้วข้าวส่วนใหญ่ที่ขายที่ร้านเนี้ยค่ะ เอามาจากไหนคะ
อ๋อจากภาคอีสานนะครับ
จากภาคอีสานเหรอคะ
ครับ
อืม มีข้าวในพื้นที่บ้างไหมคะ
มีครับ <laughs> เป็นข้าวแข็งครับ
มีข้าวอะไรคะ เป็นข้าวแข็ง
ครับ ข้าวบ้านเรา
มาจากที่ไหนคะ ถ้าเป็นข้าวบ้านเรา
อ่าจะเป็นระโนดมั่ง นครมั่ง พัทลุงบ้าง
อืม ค่ะ ข้าวแข็งหรือว่าข้าวพื้นเมืองที่ชาวนาภาคใต้ปลูกและส่งขายในพื้นที่นั้น มีลักษณะเมล็ดเล็ก หุงขึ้นหม้อ แต่เวลาทานแล้วจะมีเนื้อข้าวที่แข็งกว่าข้าวหอมมะลิค่ะ ซึ่งพื้นที่ทำนาปลูกข้าวของชาวนาที่นี่ส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดพัทลุง นครศรีธรรมราชและสงขลาค่ะ หากภาคอีสานพืชผลทางการเกษตรคือข้าวนะคะ แต่ทว่าที่นี่พืชผลทางการเกษตรที่สำคัญ และทำรายได้เป็นกอบเป็นกำนั้นไม่ใช่ข้าวค่ะ แต่ว่าเป็นยางพาราต้นปาล์มและมะพร้าวค่ะ เรียกได้ว่าการปลูกข้าวในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ปลูกไว้กินเป็นหลักเหลือถึงขายเท่านั้นค่ะเรียกได้ว่ากว่าข้าวหอมมะลิจากแดนอีสานจะเดินทางมายังพื้นที่ภาคใต้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเดินทางกันมาไกลแสนไกลค่ะ และยังต้องผ่านมือพ่อค้าอีกหลายทอดด้วยกันนะคะ กว่าจะถึงมือของคนกิน แต่ว่าด้วยชื่อเสียงคุณภาพความหอมและรสชาติที่ทำให้หลายๆคนติดใจนะคะ ข้าวหอมมะลิจึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของบ้านของครอบครัวของจานข้าว และของความรู้สึกของคนที่นี่ค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของเส้นทางการค้าข้าวในประเทศที่เราได้พามาเห็นนะคะ ส่วนเส้นทางการค้าข้าวในต่างประเทศนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไร จะเหมือนหรือว่าจะแตกต่างจากการค้าข้าวในประเทศหรือไม่นะคะ พี่ต่อมีคำตอบค่ะ
หลังจากที่ได้ข้อมูลจากทางโรงสีนะคะว่าข้าวหอมมะลิไทยนั้นเดินทางไปอยู่ทั่วโลกได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงค่ะและนอกจากจะเดินทางทางเรือข้ามน้ำข้ามทวีปแล้วก็มีส่วนหนึ่งเดินทางทางรถยนต์นะคะข้ามไปยังประเทศกัมพูชาค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต่อก็มาอยู่ที่ด่านชายแดนอรัญญประเทศติดกับปอยเปตนะคะมาดูกันนะคะว่ารถบรรทุกข้าวหอมมะลิจากประเทศไทยนั้นจะมีปลายทางอยู่ที่ไหนอยู่กับใครค่ะและทำไมกัมพูชาต้องสั่งซื้อข้าวหอมมะลิจากประเทศไทยค่ะพี่ข้างหลังนี้อะไรคะ
ข้าวสารครับ
ข้าวสารเอาไปไหนอะพี่
เอาเข้าเขมรครับ
เอาเข้าเขมรไปลงตรงไหน
ลงในโกดังครับ
พอเดินทางพ้นด่านชายแดนมานิดนึงนะคะรถบรรทุกข้าวก็มาจอดที่บริเวณเป็นโกดังสินค้าค่ะมีรถข้าวจอดเรียงรายเต็มไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะว่ามาทำอะไรที่นี่แล้วก็จะเดินทางไปไหนต่อไปค่ะพี่คะรถบรรทุกข้าวเขามาแวะทำไมที่นี่อะ
ก็ต้องพักคอยสินค้า
พักสินค้า
เวลาเวลารถเรามารับ ถึงแล้วก็คืนไปส่งสินค้า
อ๋อ
อ่า
รถจากไทยแวะมาพักที่นี่ก่อน
ใช่
แล้วมีรถของกัมพูชาเนี่ยมารับข้าวไปอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ๋อแล้วข้าวที่มาอยู่พักที่นี่เนี่ยไปไปไหนในกัมพูชา
อ่าส่งไปพนมเปญก็เสียมเรียบกำปงจามอะไรอ่ะทุกจังหวัดเลยอ่ะ
ทุกจังหวัดเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วอย่างที่จะมีไปวันนี้มีไปไหมคะ
วันนี้มีฮะมีมีวันนี้ส่งไปพนมเปญฮะ
ไปไหนคะ พนมเปญอ๋อแล้วตามตามตามไปได้ไหม
ครับ ได้ได้ฮะ
ได้นะค่ะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไง
สองข้างทางนะคะของถนนที่มุ่งหน้าสู่พนมเปญนะจะสังเกตเห็นว่าเป็นทุ่งนาสุดลูกหูลูกตากว้างไกลแล้วก็เขียวขจีบางส่วนเนี่ยเป็นข้าวกำลังออกรวงเลยค่ะน่าสงสัยค่ะว่าทำไมกัมพูชาซึ่งมีพื้นที่ทำนามีข้าวมากมายถึงขนาดนี้นะคะแต่ยังคงต้องสั่งซื้อข้าวหอมมะลิจากประเทศไทยค่ะ
ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆบอก